โอ้โห ลุงเอ็มเรากินอย่างนี้นะเราต้องเรียนรู้ไว้
เออเหมือนอ้อย
ผมได้ยนต์มะพร้าวแล้ว นี่แหละโอเคแล้ว
อร่อยนะ วันนี้ให้สิบคะแนนคือพอไปค่ะเคจิ
สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับทุกคนรู้ไหมครับอันนี้คืออะไรไม่ใช่แบบขนมนะไม่ใช่ทุเรียนทอดอะไรนี้เลยนะอันนี้คืออะไรรู้ไหม
กระเพาะปลา
กระเพาะปลาแล้วก็อันนี้ใช่ไหมครับทุกคนกระเพาะปลาหนึ่งกิโลเท่าไหร่เธอรู้ไหมเธอเดาดิ
ไม่รู้ค่ะ
หนึ่งกิโลแปดร้อยบาทแต่ว่าจริงๆผมไม่รู้นะครับห้าขีดอะจริงๆเยอะนะตอนแรกผมคิดว่าอันนี้ก็เหมือนแบบขนมใช่ไหมครับถ้าใส่น้ำมาแบบคดเข้าไปไง
อ่า
ไม่มีอะไรจะกินก็เลยผมก็ซื้อมาเยอะแต่จริงๆไม่ใช่ ห้าขีดอันนี้กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะ
จริงๆเอาว่าถ้าเกิดแช่น้ำแล้วมันจะบวมค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ผมไม่รู้เลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะไม่มีใครรู้ตั้งแต่แรกนะ
แล้วข้างหลังนี่เธอต้มอะไรอ่ะ
ต้มไก่แต่ยังไม่ใส่นะต้มน้ำอยู่ตอนนี้ขอมักอันนี้ก่อนมักเอ่อกระเพาะปลาก่อนวิธีก็คือนี่แหละเขาก็ดูที่ YouTube มาใช่ไหมใส่แป้งมัน
อืม
แป้งมันสักสามช้อนแล้วกันกระเพาะปลาเนี้ยต้องล้างแบบเยอะๆใช่ไหมครับ ไม่งั้นนะแบบ อันนี้เรียกว่าอะไรแบบกลิ่นเหม็นเหม็นหืน
เหม็นคาวเหม็นหืด
เหม็นเขาเหม็นหืนช่วงนี้นะครับทุกคนแถวๆบ้านเราใช่ไหมครับไม่มีงานก็เลยกินกระเพาะปลาย่างนะครับปกติมีงานบ่อยก็ก็กินกระเพาะปลาบ่อยก็เลยต้องทำยังไงเราต้องทำกินเอง เธอดูดิดูเสียงดิ เสียงเหมือนขนมเลยอะ ให้แบบให้แบบจมจม
แล้วก็เอาน้ำทับไว้
วิธีของฉัน อย่างนี้ไว้ก่อนนะ
อืม
แล้วก็ทุกคนกระเพาะปลาจริงๆต้องใส่ยอดมะพร้าวใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อวานน่ะหายอดมะพร้าวไม่เจอเลยที่จังหวัดนี้สมุทรสงครามราชบุรีมีสวนมะพร้าวเยอะใช่ไหมครับ แต่ตลาดไม่มียอดมะพร้าวก็เลยผมคิดว่า ก็วันนี้จะทำกินได้หรือเปล่า แต่จริงๆมีนะครับก็คือที่บ้านป้าแจ๋วเดี๋ยวตัวนี้ผมก็ไปขอยอดมะพร้าวนะดีนะเมื่อวานนะป้าเจ๋วมาคุยกับเราก็เลยเราบอกว่าป้าเจ๋วเราอยากได้ยอดมะพร้าวซื้อมาที่ไหนบ้างป้าเจ๋วบอกว่าที่บ้านมีถ้าเมื่อวานนะไม่คุยกับป้าเจ๋วใช่ไหมครับโอ้ย อาจจะวันนี้ต้องใส่เนี่ยหน่อไม้แต่ปกติผมชอบกินยอดยอดมะพร้าวมากกว่าหน่อไม้
โทษทีหนูหนูลงมาช้า
ขอโทษนะครับมาช้าป้าเจ๋ว
เดี๋ยวเล็บลงมาเล็บมันขึ้นไปตะกี้เนี่ย
อ้าวเหรอ
เออเดี๋ยวมา
เอาแถวอันไหนเดินได้
อุ้ย
ลองตกน้ำนะไม่รู้ละ
โอ้ยป้าเจ้า
เอามะพร้าวอันนี้แข็งแรงปะเนี่ย
อันนี้แข็งแรง
จริงปะเนี่ย
อันนี้มันค่อยแข็ง
ไม่ใช่หักตรงกลางนะ
หนักโอ้โห
โอ้ยส้มเก่งส้มเก่ง แล้วเขาล่ะกระเทียมล่ะ
กระเทียมมาข้างล่าง
ให้มาล่างมา
ยูนมาข้างล่างเนี่ยมีถ้าล้มมีที่จับ
โอ้ยต้นอ่ะ
มาเขาถือ
โอ้ยเธอต้นไม้ไม่แข็งแรงอ่ะ
แล้วไม่แข็งแรง
โอ้ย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 
ลืมไปแล้ว
กระเทียม ไปดิ
นี่ไงหัวมะพร้าวเนี่ย
ไม่ปกติเขาก็จินตนาการของเขาใช่ไหมยศมะพร้าวก็คือขาวขาว
ก็เขาค่ะอุ๊ย ก็เขาค่ะอุ๊ย
โอ้ยส้ม โอ้ยส้มมา โอ้ยส้มนี่ ลุงเอ็มเมื่อกี้เห็นเห็นส้มไหมครับ
เห็น
ตลกมาก
แม่บอกว่าช้างล้ม
หงายท้องเลย
<laughs> ช้างร้อง
เดี๋ยวต้องตัดก่อน
ตัดก่อน
โอ้ยโอ้ยเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยโย
อ๋อรู้แล้วยูนต้นแบบนี้
อ๋อข้างในแบบสีขาวๆเริ่มจะออกมาแล้ว ทุกคน ถ้าคนที่เจอยนมะพร้าวแถวแถวบ้านตลาดใช่ไหมครับต้องซื้อไว้เก็บที่บ้านเยอะๆนะหายาก งั้นทำธุรกิจยศมะพร้าวไหมเธอ
เธอปอกไงฉันปลูก
เนี่ยอย่างนี้ก็ใช้ได้อันเนี้ย
เหมือนหยวกกล้วย
อ๋ออันนี้เหรอครับข้างในขาว
เนี่ยก็กิน
เฮ้ยกิน
ๆอ๋อจริงเหรอครับ กินอย่างนี้ได้เหรอ อ๋อนี่แหละ นี่แหละ
อร่อยไหม
กรอบๆๆนิ่มๆอ่ะนี่แหละยนมะพร้าว
นี่อันนี้
เหมือนหน่อไม้
โอ้โห ลุงเอ็มเรากินอย่างนี้นะเราต้องเรียนรู้ไว้
เออเหมือนอ้อย อ๋ออยู่ที่ประเจลุงเอฟนู่นอันนี้ไม่ใช่ให้ถือเฉย
แข็งมากฟันจะหัก
เนี่ย เมื่อก็กินได้
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เหมือนเฟรนช์ฟราย
ตอนนี้เอาไปผัดได้เลยเนาะ
อันนี้ได้ไหมครับจิ้มพริกเกลือ
ป้ามากินแบบนี้อร่อย
จิ้มพริกเกลือกินได้นะอือกระเทียมก็กินเลย สุดท้าย ผมได้ยนมะพร้าวแล้ว ลุงเอลขอบคุณครับป้าเจลขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูจะมาเก็บเอามาให้กินแบบ
ขอบคุณครับ เอามาให้กินนะ
จุก
ก็เอามาเยอะนะเอามาคนละถ้วยพอ
รอ รอนะครับเดี๋ยวผมมาให้กินวันนี้ผมตั้งใจทำอร่อยอร่อย
ถ้าเจอนอนก็วางไว้ในครัว
ๆได้ค่ะ
ได้ครับ
ไปแล้วนะคะไม่กวนแล้วค่ะ
ไปแล้วนะครับ ครับขอบคุณครับ
มีตั้งแต่
ป้าแจ๋ว
ลุง
ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะคะ
เอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออช่วยกัน
เธอ ดูดิโอ้ยแป๊บเดียวบวมแล้วว้าว ดูดิ
เออเป็นไข่เต็มเลย
ว่าแล้วทำไมต้องต้องเราเราต้องล้างบ่อยล้างหลายรอบ ใช่ไหม
อันนี้ต้องทำกี่ครั้งอ่ะ
ครั้งเดียวพอแต่ว่า ผ้าแบบนุ่มนิ่มแล้วใช่ไหมเราต้องเอาไปล้างอีกประมาณสองสามรอบ
อืม
จริงๆอะถ้าผมอะไม่คิดจะทำใช่ไหมเขาก็ไม่รู้นะน้ำซุปอันนี้มาจากไก่
อืม
กระเพาะปลา ใส่นี่ก่อนใส่โครงไก่ ประมาณสองโครงเลยนะ
โครงไก่
โครงไก่สองโครง เครื่อง
เธอไม่ทุบเลยเหรอ
โอ้ยวันนี้ต้องต้มนานไงประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ก็เลย ทุกคนเดี๋ยวก็จะหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับเราว่าเดินในสวนมาใช่ไหมครับเลยผมรู้สึกว่าเป็นลม ต้องปอกไข่นกกระทาด้วยว้า
เรื่องเยอะ
เรื่องเยอะ
มีกิจกรรมไม่ทำเยอะ
กระเพาะปลาในวันนี้สอนให้ผมรู้ว่า
อืม
เราต้องรอตามกินที่งานวัดโอ้ย
หน้าหน้างานอย่างเงี้ย
โอ้ยไข่อันนี้ปอกไม่สวยเลยอ่ะพังหมดอ่ะ
ไหนดิ แม่ยูน่ะกินไปปอกไป
อยู่ไข่ไม่น้อยอยู่แม่คิดว่าซื้อมาสักร้อยใบนี่ซื้อมากระจิ๊ดหนึ่ง
แล้วกระเพาะปลาผมก็ทำกินแล้วก็ผมก็รู้ไม้ไม้เยอะนะครับเช่นยนมะพร้าวมาจากไหนแล้วก็น้ำซุปเอ่อกระเพาะปลาก็คือมาจากไก่ตอนแรกผมไม่รู้เลยนะผมคิดว่ากระเพาะปลาชื่อกระเพาะปลาใช่ไหมครับก็เลยน้ำซุปก็เหมือนแบบ
อืม
ปลาใช่ปลา แล้วก็ยนมะพร้าวอันเนี้ยแบบตอนแรกคิดว่าเนื้อปลาใช่ไหม
อืมเออใช่ยอดมะพร้าวแบบเนี้ย ที่เป็นเส้นเส้นในในน้ำกระเพาะปลาที่อาหารกระเพาะปลา
อืม
เขาไม่เคยคิดว่าเป็นยอดมะพร้าวเว้ย
ก็เหมือนกัน
เออที่มันเป็นแบบฝอยๆเส้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นึกว่าเป็นเนื้อปลา
เมื่อก่อนแม่คิดว่ามันเป็นหน่อไม้
เหรอ
เอาบางบางส่วนก็ใส่หน่อไม้ก็ก็มีนะครับ
อืม
เห็นไหมเราต้องทำกินเองจะได้รู้คนที่อยากรู้ว่าไม่ต้องทำนะครับดูช่องผมนี่แหละ ไม่ไม่แนะนำจะให้ทำนะครับเพราะว่าเรื่อง แบบ
ไม่ง่าย
เรื่องไม่ง่าย
ยูนโชคดีนะยูนจะกินกระเพาะปลาใช่ไหมมีต้นมะพร้าวล้มพอดี
เพราะพี่จุกช่วยเขาตลอดไง
ไม่ได้
ว้าน้ำซุปออกมาโอเคแล้วก็ดูดิ
อันนี้ใส่อะไรคะ
โอไก่แบบสองกิโลเลยนะวันนี้นะผมก็ชอบกินแบบเครื่องเยอะๆรออีกประมาณสามสิบนาทีล้างกระเพาะปลา
ถ้าเป็นเขานะ เอาใส่เครื่องซักผ้า
เอาเครื่องซักผ้ามา
<laughs>
ทุกคน เรื่องไม่ใช่ง่ายนะกระเพาะปลา
ยูไหนขอดูสิ อันนู้น
แล้วก็กระเพาะปลาล้างแล้วก็สุดท้ายเป็นอย่างนี้
อืมซึ่งเราทำหม้อใหญ่มากเลยนะ
นิ่มๆนิ่มๆแล้วเป็นชิ้น
เดี๋ยวนี้ไปหั่นนะคะ ประมาณนี้
ๆประมาณนี้ก็ได้เออได้ได้ใช้ได้
แต่ว่ามันไม่หดแล้วไม่ไม่หดแล้วไง ก็กินเป็นแบบประมาณนี้ค่ะ
อืม ได้ได้ได้ เอ้ยดีดีดี
ประมาณนี้
โอ้ยกระเพาะปลาเยอะนะ ดู ได้แบบวันนี้ได้กินแบบจุกๆเดี๋ยวมาผักของลุงแอฟ
มะพร้าว
ใส่อกไก่
สไตล์ยูนี่เครื่องล้นล้น นี่ไม่เน้นรสชาติเน้นเครื่อง
ใช่ ใช่ อันนี้อันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของเราแม่บอกว่าเลือดขัดไม่ได้
อืมเลือดขาดไม่ได้
ก็เลย แม่ซื้อที่ตลาดมาเพิ่งซื้อมานะครับ
อืมกะว่าถ้ามาหาเลือดไม่ได้ที่ตลาดหรือไม่ได้ไปนะหาแถวนี้
เลือดยูน
มีเรื่องแน่
ไม่เป็นไรที่บ้านเรามีสามคนมีเลือดเยอะแบ่งกันแบ่งกัน
เลือดหัวด้วย
แล้วก็วันนี้ใช้แป้งมันฮ่องกงนะครับแม่บอกว่าต้องใช้แป้งนี้อาจจะได้อร่อย
มันไม่คืนตัว ไม่เร็ว
ไม่ขึ้นตัวอันนี้นำเข้าจากฮ่องกงเหรอครับก็เลยชื่อแป้งมันฮ่องกง
เนเธอร์แลนด์
ฮะทำไมชื่อชื่อแป้งมันฮ่องกงเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันแปลกไหมล่ะ แป้งมันฮ่องกง
เหมือนเหมือนรถช่องสิงคโปร์เนี่ยเหรอครับ
เอออันนี้นำเข้าจากเนเธอร์แลนด์
<laughs> แต่ว่าชื่อแป้งมันฮ่องกง
เป็นแป้งมันแป้งมันสำปะหลังแท้เขาว่าอย่างนี้อยู่ต้องคนด้วยนะ
ครับใส่ด้วยคนด้วยใช่ไหมครับ
เออ
แล้วก็สุดท้ายนะครับทุกคนกระเพาะปลาของเราก็เป็นอย่างนี้ นี่แหละโอเคแล้วประมาณนี้นะแต่เครื่องโอ้โหของเราเครื่องเยอะมากเลยอะหน้าตาก็โอเคแล้วอย่างนี้ไปไปงานได้แล้วโอ้โห เธอเธอยืนตักอย่างนี้ดูเหมือนแม่ค้าแป๊บเลยอะ
มา มาเจอเหมือนกัน
โอ้โหถุงนึงโอ้โห แล้วก็อ่ะหน้าที่ของแม่ก็คือมัดแล้วก็ใส่เครื่องให้แบบจุกๆเอาน้อง่
น้องไก
กับปิ๊ก
ปีกไก่โหเครื่องจุกๆอ่ะ
ทุกคนดูบรรยากาศอย่างนี้นะครับคนหนึ่งอะตากคนหนึ่งอะมัดย่าง อย่างเนี้ยก็เหมือนแบบขายของเลยนะ
ครบยังขิงใส่ยัง
ใส่แล้วครับแต่ข้างในนี้แล้ว
ยูน่ะต้องใส่
ข้างในจมแล้ว
ใส่ไข่ใส่ใส่ปีกแล้วก็ใส่ผักชีกับขิงตามหลัง
แม่
อันนี้ก็มีวิธีหรอครับ
มีดิไม่งั้นมันกบหมด
เดี๋ยวผมก็ไปเช็คก่อนเดี๋ยวค่อยมากินนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลากิน
ข้าวของทุกคน
ข้าวเย็นพอดีถ้าเราไปช้าก็กินข้าวหมดแล้วจะได้กินกระเพาะปลาของเราแล้วก็รสชาติไม่อร่อยเท่าไหร่ไงตอนหิวมากๆกินจะได้อร่อย
เพราะว่าพรุ่งนี้ยูไม่อยู่แล้วแม่ แม่จะต้องกินกระเพาะปลาคนเดียว
อ่าใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมไม่อยู่
กี่วัน
สองวันครับ
ทำไมไม่ไปสักอาทิตย์นึงอะ
อืมต้องทำงานอะไรนู่นนี่นั่นทำไมครั้งนี้อ่ะแม่ให้เราไปสักหนึ่งอาทิตย์จะแม่จะอยากจะจัดปาร์ตี้ที่บ้าน นี่หรือเปล่า
ไม่หรอกแม่อยากให้
พาเพื่อนมาร้องเพลง
แม่อยากให้ยูนไปผ่อนคลายไป เขาเรียกไปอะไรนะส้มชาร์จแบตเหรอ
ปล่อยหูปวดตาปล่อยหูปวดตา
ชาร์จแบตเออชาร์จแบตเตอรี่ไปหาอะไรบรรยากาศใหม่ๆอะไรเงี้ย
ว้าแม่
เชิญ
แม่นับเลยนะครับอันนี้ทั้งหมดกี่ถุง
ทำป้ายข้างหน้าด้วย
ไม่เอา
สามสิบ
กระเพาะปลา
หนึ่งสองสามสามห้าสิบสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบแปด
วันหลังนี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะสิบแปดถุงแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็
ของโยน
ว้าวแล้วก็ยังยังมีประมาณนี้โอ้ยเจอเกือบแล้วนะโอ้ยวันนี้แจกเยอะจริงโอ้ยดีแล้วดีแล้ว ลุงเอฟ ลุงเอฟมาแล้ว เอากระเพาะปลามาให้
โอ้โหทำไมมันเยอะจังอะ
ผมก็ตั้งใจทำนะ
โอ้ตั้งใจทำอร่อยมาก
อร่อย
เพราะว่ารู้ป่าลุงเอฟว่าเสียแรงเสียเหงื่อให้เราเยอะ
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกไปตัดง่าย
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ลุงเอ็มมองกล้องนะครับมองกล้องนะ
อยู่
หนึ่งสองสามชิคคิก
อยู่นะ
ๆแอ๊กแอ๊ก
เฮ้ย
เช็คเช็คไปไหนกัน
ไปให้บ้านอื่น
บันเอิญบ้างนะครับ
เพราะลุงเอฟอ่ะให้มะพร้าวมายอดมะพร้าวเยอะ
เอ
ใช่
อนิดเดียวเอง
วันนี้ กระเพาะปลาอร่อยเพราะว่าลุงเอฟด้วยให้ยนมะพร้าวแต่ไม่รู้นะผมยังไม่ไม่กินเลยนะไม่ได้ชิมเลย ถ้าไม่อร่อยก็ปรุงเอานะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณมาก
ครับ
ข้านี่แหละโบราณไปว่า
ขยันจังเลย แล้วเมื่อวานเห็นทำอะไรกันน่ะ
เมื่อวานเหรอครับอ๋อเมื่อวานถ่ายรายการ
เออ ที่ถ่ายรูปอะไรกันตรงเนี้ย
ถ่ายรายการนะครับพระท่านมาถ่ายรายการหนูด้วย
เนอะ เออดี
ไม่รู้ต้องทำยังไงดี
โอ้โหขอบคุณมากจ้ะอ่ะแล้วนี่ยายให้ไอ้นี่ไปกิน
ครับ ขอบคุณครับ
กับกาแฟ
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหม
แต่จริงๆไม่ไม่รู้ว่าอร่อยหรือหรือเปล่านะครับเพราะว่า
เอาเรื่องอะไรจะไม่อร่อย
เราเราว่าสามคนยังไม่กินเลย
ละเลยเอามาให้ยายกินก่อน
ให้ก่อน
ถ้าไม่อร่อยยายก็ปรุงเอานะคะ
ปรุงเอานะครับ
เออจ้าจ้า
ถ้ายายอองบอกให้หน่อยนะครับเวลายายอองกินอาหารของผมแล้วก็รู้สึกยังไง
อ๋ออร่อยมากค่ะ
<laughs> อันนี้จริงหรือเปล่า
จริง
นี่จะบอกให้เลยนะคนคนคนเฒ่าคนแก่ลูกหลานเอามาให้นะมันมันอิ่มใจมันอร่อยไปแล้วอ่ะ
ดีใจ เออมันดีใจอ่ะเนาะ
ไปแล้วค่ะยาย
ไปแล้วนะครับ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากๆหลานรักเอ้ย
ครับ มาพอดี
เดี๋ยว เรากลับไปกินกัน
หิวมากอ่ะจะเป็นลม
ดูสิจะขายได้ไหม กระเพาะปลา ลุงยูน
ไปยัง
ว้า
เครื่องจุก
เครื่องแบบเยอะเยอะเกินไป อืมอย่างอย่างเงี้ยถ้ามีงานน่ะเราไปช่วยได้
อร่อย
เฮ้ยเห็ดหอมอร่อยนะแต่กระเพาะปลานี้กินง่ายนะใช่ไหมคำเหมือนนี้เลยอะเหมือนข้าวต้ม
แต่ว่าไม่ค่อยรอแล้วนะ
อืม
เพราะว่าไปไปแจกของนานเกิน
สรุปกระเพาะปลาก็คืออะไรเหรอครับ
ถุงลมปลา
ถุงลมปลาตอนผมไปงานวัด
เออ
แล้วก็มีกระเพาะปลาผมกินไม่เยอะนะ
อืม
รู้สึกกระเพาะปลาเนี่ยแบบ กินบ่อยก็ได้ทำง่ายแป๊บเดียวกินได้อะไรเงี้ย หลังจากวันนี้ถ้าผมกินกระเพาะปลาผมก็กินเต็มที่เลยคนเราอ่ะต้องรู้ยังไงยังไงก็ต้องทำจะได้รู้เนาะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเขาอาจจะลองมาสิบครั้งแล้วก็ถึงจะขายได้ก็ได้คงไม่ได้ทำใครทำครั้งเดียวจะเป๊ะเลยเนาะ ต้องหัด
จริงๆกินแบบเนี้ยกินแล้วก็แบบท้องสบายมากเลยนะแต่ว่าแป๊บเดียวหิวอีก
จนตอนนี้หนักเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดสิบสองครับ
กระดูกใส่นี่ได้นะ
ตอนนี้แม่เหยียดหนักเขาอยู่แล้วนะ
ส้มอ่ะส้มก็เหมือนกัน
บ้าเหรอฉันหนังน้อยที่สุดในบ้าน
ความฝันของผมมาแล้วความฝันของผมก็คือสามคนน่ะน้ำหนักเท่ากันแม่เกือบแล้วรอซ่อมอยู่
แม่เจ็ดสิบสองจุดสี่วันนี้ชั่งวันนี้เลยน้ำหนักก่อนขึ้นชก
จริงเหรอครับ ผมก็เจ็ดสิบสาม
เมื่อเช้าพาไปหาหมอไงก็ขึ้นกิโลอยู่ว่าสุขภาพอื่นยังดีดีเยี่ยมความดันไขมันเบาหวานอะไรไม่มี
จริงๆอ่ะ เอฟ ซี หลายๆคนห่วงสุขภาพที่บ้านเรานะครอบครัวเราเพราะว่าไม่กินผักกินเนื้อแบบหมูไก่แบบจุกๆแต่สุดท้ายแม่วันนี้ตวงมาแล้ว ก็โอเค
แม่ไปตรวจเลือดมา เออแล้วก็ไปฟังผลเลือดความดันไขมันเบาหวานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดเลยนะเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่าอ้วนแล้วจะไม่มีอะไรเลยแม่ก็เลยมองนะคุณหมอ
โอ้ย <laughs> แล้วก็ต่อไปแม่ไม่ไปโรงพยาบาลนู่นหรอก
<laughs> คุณหมอน่ารัก คือเขาว่าเออมันก็ตัวตัวใหญ่นะปกติจริงๆแม่เป็นคนอ้วนนะคือล่ำมากอะตัวใหญ่อะแต่ว่าโดยสุขภาพโดยรวมมันคือดีเพราะว่าจริงๆแล้วอะแม่ก็เหมือนอยู่นะแม่จะเป็นคนที่ไม่คิดมากสบายๆสุขภาพจิตดีความดันมันก็ไม่มีถูกปะอร่อยนะวันนี้ให้สิบคะแนนรูปต่อไปค่ะเคกิ
อ่าอิ่มแล้วครับแม่
อืมนี่ก็อิ่ม
รู้สึกว่าวันนี้ไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้รู้สึกสี่สิบแปดชั่วโมง
<laughs>
หนึ่งวันยาวมากเลยอะ
ยากไหมยากไหมทำทำดิ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากแต่รายละเอียดเยอะนะ
ข้างๆทำเยอะต้มไข่นกกระทาเอาอกไก่มาฉีกเห็ดหอมเอามา
ล้างกระเพาะปลาอะไร
เอาปปลาขยุมขยำหลังหลายรอบแล้วก็แบบ
ใช่ จุกจิก
แล้วก็ทุกคน ถ้าคนที่ที่บ้านมีครอบครัวหลายคนหรือข้างๆบ้านช่วยกันผมแนะนำว่าทำนะครับหรือว่าส่วนมากอะซื้อมากิน ดีที่สุด
<laughs> ลองให้รู้ลองให้รู้คราวหน้าเราอาจจะทำอร่อยกว่านี้ก็ได้ครั้งนี้ครั้งแรก
ได้
เขาเรียกฝึกมือซ้อมมือ
เรียนรู้ไว้เรียนรู้ไว้
เรียนรู้ไว้
โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเราว่ากินข้าวก็เสร็จใช่ไหมครับเราต้องเข้าไปทำงานต่อเพราะว่าวันนี้ใช้เวลานานเหมือนกันนะเดี๋ยวอาจจะพรุ่งนี้นะครับส้มกับผมมาไปเที่ยวต่างจังหวัด เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าด้วยนะครับ โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ